อร่อย เชฟตั๋งชอบเสียงนี้ อร่อย
มาอีกแล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ในช่อง KimTang Channel และ พบกับผมตัง เชฟตั๋งก็ได้อะ อ่ะวันนี้เราจะมาทำสเต็กกันนะครับ ซึ่งมีครูของผมได้ request เข้ามา แล้วครูคนนั้นก็คือครูศิลปะของผมเองแหละ วันนี้เราจะมาทำสเต็กกันนะครับ โอเค อย่ารีรอไปกันเลยปี๊ด นี่คือองค์ประกอบทุกอย่างครับ นี่คือเนื้อที่หมักแล้วนะครับ นี่สดๆใหม่ๆ และนี่ก็คือเนื้อของปลาแซลมอนนะครับค่อนข้างจะสวยงามเลย ถ้าดูไปไปมาๆคล้ายๆกับลูกตัวเอนะครับ และนี่ก็คือเนยของเรา ซึ่งเราจะใช้น้อยมากๆเลยนะทุกคน และนี่ก็น้ำสต๊อก โอเค และนี่ก็คือมันฝรั่งนะครับ เพิ่งทำมาใหม่ๆเลย ร้อนๆอุ่นๆ ตัวนี้ก็เป็นแครอทและบรอกโคลีนะครับ เหม็นเขียวได้ใจ แล้วเราก็จะไปทำส่วนผสมกันเลยนะครับ ไป โอเคคราวนี้เราจะเปิดไฟและใส่น้ำมันลงไปนะครับ น้องๆหนูอย่าไปทำนะครับ ถ้าไม่มีผู้ปกครองคอยช่วยนะ ไฟของเราก็จะไม่แรงมากสักเท่าไหร่ แล้วก็เทน้ำมันเลย น้ำมันล้ำค่านะครับอันนี้ อืม เราเทประมาณนี้ แล้วนี่นะครับ เกลี่ยให้มันเท่ากัน ให้มันครบทุกที่นะครับ อาจจะน่ารำคาญนิดนึงนะครับ แต่เพื่อทำเป็นคอนเทนต์เราก็ต้องทำนะ โอเค ได้ที่แล้วครับ คราวนี้เราจะใส่เนื้อปลาแซลมอนเข้าไปเลย นี่นะครับ หน้าตาของเนื้อปลาแซลมอนที่ผมให้ดูแล้ว แล้วค่อยคีบนะครับ เพราะมันบางมาก คีบตรงไหนดีนะ ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ตรงนี้ ไม่คีบไม่คีบ อ่านี่ไง นี่ครับ เราก็ทำการ
เราก็ทำการเดินออกมาไกลๆแล้วเราก็ซูมไปใกล้นะฮะ
ย่าง เราก็จะรอไปเรื่อยๆนะครับ เราขอเปิดไฟให้แรงขึ้นนิดหนึ่ง เพื่ออรรถรสในการ ย่างเรานะครับ รู้สึกว่าน้ำมันจะกระเด็นกระดอนแล้วต้องผลักไฟให้เข้ากับอุณหภูมิ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะระเบิดเวลา โอเค ประมาณนี้
รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ หันหน้ามาหน่อยครับ
รู้สึกว่า อร่อย เชฟตั๋งชอบเสียงนี้อร่อย
มาอีกแล้ว
ใช่
ตั้งแต่อะไรนะ
ไอ
แกงเขียวหวาน
ไอใช่ตั้งแต่
ที่ฟักไม่สุก
ที่เอาทำไมวะ แต่มันก็อร่อยใช้ได้นะเออ รู้สึกว่าเนื้อปลาแซลมอนจะแดงแล้วนะครับตอนนี้
ยัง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 ต่างยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยว
หรือเปล่า หรือเปล่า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 
เนื้อเนื้อพัง
รู้สึกกลิ่นหอมต่างๆชอบเสียงนี้อร่อย
ผมจะได้เอาไว้ไกลและซูมไปใกล้ๆแทนนะครับ
เดี๋ยวถ้า
เพื่อไม่ให้มันกระเด็นกระดอนใส่หน้าผมนะครับผม
มันก็กระเด็นอยู่แค่นี้
มันกระเด็น
ตาของแซลมอนที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณเหลืองกรอบแบบนี้นะแล้วเราก็จะตัก ระวังหน่อยนะครับ กลัวชิ้นหล่นแล้วเกินอ่ะ เอาใส่มาแล้วนะครับ
หน้าตาสวยไหมครับ
หน้าตาค่อนข้างจะ
อย่าอย่าบีบ
น่าอร่อยแต่ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ แต่น่าจะใช่นะ เชฟตั๋งไม่เคยทำพลาด หน้าตาของมันค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับนี่ ทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลย หน้าตาเหลืองกรอบ แล้วก็อมน้ำมันมากด้วย โอเค ต่อไปเราก็จะไปทำเนื้อกันเลยนะครับ เราก็จะเอาเนยมาใส่นะครับแล้วเราก็ย่าง เนื้อต่อเลยอ่าแล้วเราก็จะใส่เนย ร้อนมากเลยครับพี่น้อง ใส่สักช้อนหนึ่ง อ่ะ แล้วเสร็จทีนี้เราก็จะใส่กระเทียมกันนะครับ
ตอนนี้เนยเริ่มหอมมากเลยนะฮะ แล้วเราก็ใส่
ผมจะใส่ กระเทียมครึ่งหนึ่งนะครับ
กระเทียมไปเลย ใส่เลย
หมดเลยไหม หมดเลยไหม
ไม่ไม่หมดไม่หมดครึ่งหนึ่ง ไปเอาตะหลิวมา
เราก็จะใส่เนื้อกันต่อเลยนะครับ นี่นะ
ขอตะหลิว
ได้ปะ
ตะหลิวกันมา
ได้ปะได้ปะ ได้ปะ
ไปเอาตะหลิวมากัน ไม่
ตอนนี้
มาใช่ มาเลยครับ
เราก็จะหนีบเนื้อกันเลยนะครับโอ้เนื้อนี่แดงเลย โอ้ใหญ่มาก ดึงไม่ไหวเลยครับพี่น้อง
ตอนนี้นะฮะผมก็จะรีบ
ตอนนี้ผมดึงไม่ไหวเลยนะครับผมรู้สึกว่าจะยันตัวเองไม่ไหว
เอาลงเลย
จะไม่ไหวแล้วกลัวมันตกนั่นแหละ
ว้าว
อืม เนื้อก้อนใหญ่มากเลยนะครับสงสัยน่าจะกินอิ่ม มา ดูก้อนหนึ่งแล้วจะทำอะไรดี
มันหอมมากเลยนะครับ
หอมเนยนี่แหละครับ
หอมเนยเนี่ยแหละครับไม่ใช่เนื้อ
ใช่ เนื้อต้องเป็นเนื้อแบบสดนิดนึงนะครับ รู้สึกว่าเนื้อพวกนี้จะเป็นเนื้อที่แบบ น่าจะเป็นเนื้อโคขุนนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะน่าจะใช่นะ จากลักษณะ โอ้โหตอนนี้มันเริ่มจากเปลี่ยนกลายเป็นสีแดงกลายเป็นสีน้ำตาล น้ำตาลออกขาวนะครับ เดี๋ยวขอดูลักษณะก่อนแล้วผมจะค่อยกลับด้าน อ่าตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะครับซึ่งหน้าตามก็หอมกระชุยน่ากิน ดูกระเทียมสิครับพี่น้อง ไหม้กันยิ่งกว่า อะไรอีกอ่าเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเอาขึ้นกันเลยครับโดยการตัก เอายังไงให้มันไม่โดนน้ำมัน
เอาน้ำมันเทลง
นี่อ่ะนี่ครับ
หน้าตาดูสวยมากเลยนะครับแต่ก็
ยังไหม้อยู่นิดหนึ่ง
มีเช้าเชิงความไม่ไหม้นิดหน่อย <laughs> นะครับผม นะครับ โอเคครับ
ก็กินได้แหละครับ
เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราจัดจานแล้วเราก็กินกันเลยนะครับผมไปครับ
ตุ๊ดเราก็จะมาไอ้นี่กันนะครับตกแต่งโดยการใช้บรอกโคลี กับแครอท แล้วก็มันฝรั่ง ขั้นแรกผมจะใส่บรอกโคลีเข้าไปก่อน นี่ต่อ แล้วก็นี่นะครับแครอท แครอทแครอทแครอทเราโอเคเสร็จละ แล้วก็ใส่มันลงไป มันใส่ตรงไหนเดียวมา ใส่ตรงนี้แล้วกันโอเค
น้ำครับผมมาเกตน้ำนี้ที่ว่ามะ
ต่อไปก็น่าจะเป็น
นี่นี่ใช้น้ำในนี้
นี่น้ำใส่
น้ำ
น้ำสต๊อกนะครับ
น้ำ สต๊อกนะครับผม
น้ำสต๊อกที่สวยงาม
เดียว
อืมแล้วเราจะโรยเลยนะครับ
อ๋อใส่อันนี้
โรย
มาดูคุณต่างๆเขาโรยกันนะครับ
นิดเดียวนะไม่เยอะนะไม่งั้นตังกินเองนะแล้วก็อันนี้อาจจะใส่ราดตรงนี้หน่อย
เราจะใส่นะครับ เออใส่
เออ
อืมนี้นะครับประมาณนี้โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ใส่อันนี้อีกนิดนึงนะ อืมเดี๋ยวผมไปหาช้อนก่อนนะครับ
กินถึงแล้ว
ผมจะไปหาช้อน
เอาเถอะตามสบายไม่ว่าอะไรหรอก
ตังตังนี่นี่นี่ตัง
ผมจะหาช้อนก่อนนะครับ
ราด
โอเค เราก็ได้ช้อนมาแล้ว แล้วก็จะเท สองสีนะครับเทสองสี
สวยงามมากเลยนะครับ
อ่า
นี่แล้วเดี๋ยวเราจะไปให้ไปดู ปลาแซลมอนของผมที่ผมแต่งไว้นะครับนี่สวยงามไหมครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปตัดกันไปตอนที่
กินกันเลย
กินกันเลย
อู้น่ากิน
ดูหน้าดูหน้าคนน่ากิน คนอยากกินนะโอเคไปกันเลยดีกว่าเลยครับ
ครับวันนี้เราก็จะมากินกันเลยนะครับ นี่เริ่มจากการตัดเนื้อก่อนเลยนะครับ ใช้มีดต้องระวังด้วยนะครับ นี่ครับเราได้เนื้อก้อนโตๆเนื้อนุ่มๆซอสอร่อยๆมาแล้วนะครับ แต่ผมตัดไม่ขาดเลยรู้สึกงั้นอ่ะตัดขาดแล้วทุกคน ผมก็จะมากินเลยนะ อืม
ตอนนี้ฮะไม่มีการอธิบายเป็นคำพูดนะครับ
ขอจบไปก่อนนะครับ แล้วใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมขออนุญาตไปกินหน่อย